นายกรัฐมนตรีแนะปรับรูปแบบรักษาโควิด -19 ให้เร็วขึ้น ลดจำนวนผู้ป่วยหนักให้น้อยลง หลังกระทรวงสาธารณสุขคาดว่าผู้ติดเชื้อโควิดจะเพิ่มขึ้นในช่วงหลังวันที่ 12 สิงหาคมนี้ค่ะนายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแนะกระทรวงสาธารณสุขปรับรูปแบบการรักษาโควิด -19 ให้เร็วขึ้นค่ะเพื่อที่จะลดจำนวนผู้ป่วยหนักให้น้อยลงรวมถึงเร่งฉีดวัคซีนให้มากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่ม 608 หากถึงกำหนดฉีดเข็มกระตุ้นต้องไปฉีดนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นและป้องกันการติดเชื้อได้โดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะคาดการณ์ว่าสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยรอบนี้อาจจะขึ้นสูงสุดนะคะช่วงหลังวันที่ 12 สิงหาคมแต่เชื่อว่าระดับความรุนแรงยังอยู่ที่ระดับ 2 ซึ่งเป็นสีเขียวค่ะเนื่องจากว่าคนไทยมีความคุ้นเคยเข้าใจวิธีการป้องกันดูแลตนเองหลังจากมีประสบการณ์เผชิญกับโควิด -19 ตลอดกว่า 2 ปีที่ผ่านมาทั้งการสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีนะคะโดยให้ปิดจมูกแล้วก็คลุมใต้คางแนบกระชับกับใบหน้าเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือรวมทั้งการเดินทางในรอบหยุดยาวนี้ประชาชนยังคงมาตรการป้องกันส่วนบุคคลที่ค่อนข้างดีค่ะและมาตรการต่างๆของการคมนาคมขนส่งสาธารณะยังคงความเข้มข้นอยู่พรรคประชาธิปัตย์นัดประชุมสสวันจันทร์นี้เตรียมพร้อมศึกซักฟอกในสภาองอาจมั่นใจ3รัฐมนตรีของพรรคชี้แจงได้เชื่อว่ารัฐบาลจะผ่านศึกนี้ไปได้ค่ะนายองอาจคล้ำไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคและประธานสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะกล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านว่าได้เรียกประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์ในวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคมนี้เวลา 13:30 น.ค่ะเพื่อพิจารณายติการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กรกฎาคมและจะมีการลงมติในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะเป็นการทำหน้าที่ตามปกติของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรค่ะเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลว่ามีการกระทำใดๆที่เข้าข่ายทุจริตทำผิดกฎหมายและมีการบริหารราชการแผ่นดินที่ขาดตกบกพร่องหรือไม่อย่างไรซึ่งรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องชี้แจงแสดงเหตุผลค่ะว่าการทำงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างที่ฝ่ายค้านอภิปรายหรือไม่ถือว่าเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาค่ะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีรัฐมนตรีถูกอภิปราย3คนคือนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งเมื่อดูจากเนื้อหาในยติที่จะอภิปรายทั้ง3คนล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบซึ่งตนก็เชื่อว่ารัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกอภิปราย สามารถชี้แจงแสดงเหตุผลให้สสในสภาเข้าใจได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะส่วนที่ฝ่ายค้านจะนำเรื่องเก่าที่เคยอภิปรายไปแล้วมาอภิปรายอีกก็สามารถทำได้คงอยู่ที่ดุลยพินิจของฝ่ายค้านที่จะพิจารณาค่ะและสำหรับเรื่องการลงมติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ขณะที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองย้ายขั้วสลับข้างของหลายพรรคการเมืองจะส่งผลกระทบอะไรกับรัฐบาลหรือไม่นั้นนายองอาจกล่าวค่ะว่าการลงมติไว้วางใจหรือว่าไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไม่น่าส่งผลกระทบอะไรต่อรัฐบาลเชื่อว่าเสียงของสสซีกรัฐบาลในสภาจะทำให้การลงมติในสภาผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะหมอระวียกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญศึกซักฟอกสสต้องโหวตโดยยึดประโยชน์ของชาติแซะอย่าฟังแต่ความแค้นส่วนตัวของหัวหน้าพรรคค่ะนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสพรรคพลังธรรมใหม่หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะคะโพสต์ Facebook ระบุค่ะว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้มีคำถามว่าสสที่ประชาชนต้องการควรจะลงมติอย่างไรตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ 2560 ระบุไว้ในหน้า 135 ค่ะว่ารัฐธรรมนูญ 2560 มีความมุ่งหมายเพื่อแก้ไขสภาพปัญหาการเมืองในระยะที่ผ่านมาที่สสมิได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชนอย่างแท้จริงหากแต่เป็นตัวแทนพรรคการเมืองหรือเจ้าของพรรคการเมืองและมาตรา 114 ที่ระบุชัดเจนนะคะว่าสสและสวย่อมเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์รวมถึงมาตรา 115 ที่ระบุให้สสและสวต้องปฏิญาณตนก่อนรับหน้าที่ว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนนายแพทย์ระวีระบุด้วยนะคะว่าจะเห็นได้ว่าจากเจตนารมณ์มาตรา 114 มาตรา 115 ของรัฐธรรมนูญระบุไว้เป็นการยืนยันว่ารัฐธรรมนูญต้องการให้สสทุกคนมีอิสระไม่มีการครอบงำจากนายทุนพรรคให้สสทุกคนโหวตโดยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักถ้าฝ่ายค้านมีหลักฐานชัดเจนและรัฐมนตรีตอบคำถามไม่ได้สสก็ต้องโหวตคว่ำรัฐมนตรีคนนั้นแต่ถ้ารัฐมนตรีตอบคำถามได้ชัดเจนสสก็ต้องโหวตไว้วางใจค่ะทั้งนี้นะคะไม่ใช่ยังไม่ได้ฟังการอภิปรายของฝ่ายค้านยังไม่ได้ฟังคำตอบจากรัฐมนตรีก็ประกาศผ่านให้ก่อนแล้วหรือต้องไม่โหวตตามความแค้นส่วนตัวของหัวหน้าพรรคโดยไม่ฟังคำตอบของรัฐมนตรีก่อนเลยหรือประกาศไม่โหวตรับตั้งแต่ไก่โห่โดยยังไม่ได้ฟังข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านไม่ได้ฟังคำตอบจากรัฐมนตรีโดยตนขอเรียกร้องสสพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนไม่ว่าพรรคเล็กหรือพรรคใหญ่มายึดหลักการโหวตโดยถือผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนเป็นหลักพร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะว่าประชาชนไม่เอาสสฝักถั่วแฮชแท็กประชาชนไม่เอาสสกินแต่กล้วยและแฮชแท็กประชาชนต้องการสสใจถึงประชาชนพึ่งได้ค่ะอนุทินบอกแม่ทัพภาคที่ 4 รู้สึกตัวแล้วกำลังใจดียิ้มได้ต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย 3 สัปดาห์ค่ะ จากกรณีเฮลิคอปเตอร์ฮอนกฮูกททหาร 60 หรือ Black Hawk ของกองทัพภาคที่ 4 ประสบอุบัติเหตุขณะลงจอดฉุกเฉินกลางสวนยางพาราของชาวบ้านหมู่ที่ 1 บ้านคลองยนตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 7 รายซึ่งหนึ่งในนั้นคือพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 พบว่ากระดูกสะโพกขวาหักมีเลือดออกภายในก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะโดยในวันเดียวกันนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มาเยี่ยมอาการผู้บาดเจ็บล่าสุดวันนี้นะคะ 16 กรกฎาคมนายอนุทินเปิดเผยค่ะว่าพลโทเกรียงไกรได้รับการดูแลจากทีมแพทย์อย่างดีตอนนี้ผ่าตัดเสร็จแล้วออกมาอยู่ห้องพักฟื้นกำลังใจดียิ้มได้หัวเราะได้เบาๆคาดว่าต้องรักษาตัวอีกไม่ต่ำกว่า 3 สัปดาห์ค่ะตอนไปถึงห้องพักฟื้นท่านไม่ได้พูดยังพูดไม่ได้แต่ท่านจับมือผู้ที่ไปเยี่ยมได้แล้วสำหรับทหารที่ประสบอุบัติเหตุตนได้ไปเยี่ยมมาเช่นกันและได้รายงานท่านไปหมดแล้วเมื่อบอกว่าทุกคนยังมีขวัญกำลังใจดีท่านก็ยิ้มให้ค่ะกรมทางหลวงเผยหยุดยาวคึกคักยอดรถเข้าออกกรุงเทพ3วันทะลุ 2,900,000 คันด้านสถิติอุบัติเหตุพุ่ง 117 ครั้งเสียชีวิต 13 รายบาดเจ็บ 112 รายค่ะรายงานข่าวจากกรมทางหลวงแจ้งว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะสำนักอำนวยความปลอดภัยและศูนย์บริหารจัดการจราจรและอุบัติเหตุได้รายงานสภาพการจราจรประชาชนเดินทางช่วงวันหยุดยาววันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาระหว่างวันที่ 13-17 กรกฎาคม 2565 บนถนนสายหลักและทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์จำนวน 12 เส้นทางหลักค่ะพบว่าในภาพรวมปริมาณการจราจรขาเข้ายังคงคล่องตัวนะคะสำหรับผลสรุปปริมาณจราจรขาเข้าและขาออกกรุงเทพบนทางสายหลักและมอเตอร์เวย์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมพบว่ามีจำนวนรวมทั้งสิ้น 1,021,366 คันค่ะแบ่งเป็นขาเข้า 522,607 คันและขาออก 498,579 คันส่วนปริมาณรถที่ใช้ M6 สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอระยะทาง 64 กิโลเมตรซึ่งเปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวทิศทางเดียวหรือวันเวย์สำหรับรถขาออกระหว่างวันที่ 13-14 กรกฎาคมและสำหรับรถขาเข้าระหว่างวันที่ 15-17 กรกฎาคมนั้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมพบว่ามีรถใช้ทั้งสิ้น 2,971 คันค่ะแบ่งเป็นเข้าใช้บริการจากขามทะเลสอ 595 คันและเข้าใช้บริการจากสีคิ้ว 2,376 คันค่ะทางนี้ช่วงปากช่องสีคิ้วสามารถแบ่งเบาการจราจรขาเข้าบนทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพได้8%โดยบริเวณกิโลเมตรที่ 75 ช่วงลำตะคองมีปริมาณจราจร 35,625 คันค่ะซึ่งเมื่อรวมกับ M6 แล้วมีปริมาณจราจรขาออกรวม 8,596 คัน ขณะที่ช่วงสีคิ้วขามทะเลสอนะคะสามารถแบ่งเบาการจราจรขาเข้าบนถนนมิตรภาพได้2% โดยบริเวณกิโลเมตรที่123ช่วงสูงเนินมีปริมาณจราจร 31,313 คัน ซึ่งเมื่อรวมกับ M6 แล้วมีจราจรขาออกรวม 31,908 คันค่ะด้านสถิติอุบัติเหตุบนทางหลวงแผ่นดินช่วงวันหยุดยาวดังกล่าวนะคะเมื่อวันที่15กรกฎาคมพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุ40ครั้งค่ะเสียชีวิต5รายบาดเจ็บ47รายเมื่อรวมสถิติช่วงวันหยุดยาว3วันก็คือ 13-15 กรกฎาคมพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งสิ้น117ครั้งเสียชีวิต13รายบาดเจ็บ112รายค่ะส่วนสาเหตุส่วนใหญ่มาจากขับรถเร็วถึง93ครั้งส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือรถปิกอัพ82คันค่ะตำรวจบุกจับร้านเหล้าเปิดไม่มีใบอนุญาตพบเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการกว่า 30 คน เจอยาเค 0.62 กรัมค่ะตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยตำรวจสน.สายไหมนำกำลังเข้าสถานบันเทิงย่านสายไหมค่ะโดยร้านดังกล่าวเปิดบริการให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวจากการเข้าตรวจสอบพบว่ามีลูกค้ามาใช้บริการจำนวน156 คนสภาพด้านในไม่มีการจัดที่นั่งหรือเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 และจากการตรวจสอบภายในร้านพบเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีใช้บริการอยู่ภายในร้านจำนวน 32 คนกำลังดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเต้นอยู่ภายในร้านดังกล่าวจากการสอบถามเด็กและเยาวชนยอมรับว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาใช้บริการและจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบยาเสพติดให้โทษประเภท 2 เคตามีนจำนวน 2 ถุงน้ำหนักรวมถุงประมาณ 0.62 กรัมค่ะสอบถามนายชาทิตอายุ 21 ปีซึ่งเป็นผู้จัดการร้านให้การยอมรับว่าสถานบริการดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการมีแต่ใบอนุญาตจำหน่ายสุราค่ะเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.สายไหมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News